รู้ไหมครับไม่ใช่เวียดนามนะแต่ประเทศไทยนี่นะครับมีรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์มากที่สุดในโลกเรามีทั้งหมด 18 ล้านครัวเรือนมีทั้งหมด 15 ล้านคันถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นตลาดที่เกิดการสูญเสียสำหรับเด็กเยาวชนต่ำกว่า 15 ปีจากเรื่องอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ เรื่องนี้เป็นรายงานจากทางด้านของ Pew Research Center นะครับใครที่อยู่ในวงการของสื่อหรือว่าวงการของสำนักวิจัยจะรู้จัก Pew Research Center ซึ่งเป็นสำนักวิจัยชื่อดังจากอเมริกาก็จะมีการทำผลสำรวจไปทั่วโลกรวมถึงในอเมริกาด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ในการทำรายงานตรงนี้เขาเจาะมาตรงเรื่องของตลาดรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยซึ่งผมคิดว่ามันน่าสนใจนะฮะคือตลาดมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยเนี่ยน้อยคนเวลาไปเวียดนามจะบอกว่าเวียดนามมีมอเตอร์ไซค์มากกว่าบางคนบอกว่าไปอินเดียจะบอกว่าอินเดียมีมอเตอร์ไซค์มากกว่าบางคนบอกว่าไปเมืองจีนเนี่ยนะประชากรตั้ง 1,400 ล้านคนประเทศใหญ่โตเอ๊ะเมืองจีนน่าจะมีมอเตอร์ไซค์มากกว่ายิ่งตอนนี้เขาเป็นมอเตอร์ไซค์เป็นไงฮะ EV กันทั้งประเทศแล้วเนี่ยนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับปรากฏว่าประเทศที่มีมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะเมื่อเทียบเป็นสัดส่วนเนี่ยเยอะและมากที่สุดอันดับหนึ่งของโลกคือประเทศไทยจงภูมิใจเลยนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยแหละครับมอเตอร์ไซค์เยอะที่สุดในโลกนะครับดูได้จากตรงไหนนะฮะปรากฏว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ18 ล้านครัวเรือนจริงๆประเทศไทยทั้งหมดมี24 ล้านครัวเรือนแต่มันจะมีอยู่18 ล้านครัวเรือนนะฮะที่มีรถมอเตอร์ไซค์รวมกัน15 ล้านคัน เขาจะเทียบสัดส่วนแบบนี้นะเพราะฉะนั้นประเทศที่มีการใช้มอเตอร์ไซค์ตามสัดส่วนต่อครัวเรือนหรือต่อครอบครัวเนี่ยนะครับก็คือประเทศไทย 87% มาอันดับหนึ่งนั่นคือทำไมประเทศไทยถึงมีมอเตอร์ไซค์เยอะ อันดับที่2ห่างกันเปอร์เซ็นต์เดียวคือเวียดนาม 86% อันดับที่3คืออินโดนีเซีย 85% นะครับอันดับที่4มาเลเซีย 83% และที่บอกว่าจีนเนี่ยมีประชากรเยอะแยะเนี่ยนะครับมีแค่ 60% เท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นจาก5อันดับเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่า ภูมิภาคที่ใช้มอเตอร์ไซค์มากที่สุดนะครับในโลกเนี่ยนะฮะคืออาเซียนครับท่านผู้ชมครับไปไปมาๆแล้วกลายเป็นอาเซียนนะฮะเดี๋ยวผมขอขยับมานิดหนึ่งนะครับกลายเป็นกลุ่มอาเซียนเนี่ยแหละครับที่มีการใช้ มอเตอร์ไซค์มากที่สุดของทุกภูมิภาคของโลกและนำโดยประเทศไทยและประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ใช้มอเตอร์ไซค์อันดับหนึ่งของโลกและยังมากที่สุดในอาเซียนมาเป็นอันดับหนึ่งอีกต่างหากนะครับทีนี้เหตุผลที่ว่าทำไมเราจึงใช้มอเตอร์ไซค์กันเยอะ ผมว่าคิดไม่ยากนะฮะคือหนึ่งระบบขนส่งสาธารณะประเทศไทย ไม่ได้เชื่อมกันแบบ 100% รอยต่อยังเพียบไม่งั้นคนไม่เลือกมอเตอร์ไซค์เป็นหลักถูกไหมฮะสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือไม่ว่าจะเป็นทั้งรถนะครับ ซึ่งยิ่งสมัยเมื่อก่อนนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับรถเมล์สาธารณะกว่าจะมากันทีเนี่ยกี่นาทีมากันทีเนี่ยนะครับยังกับปลากระป๋องนะฮะถึงทุกวันนี้จะเป็นการตัดรถตัดช่วงและรอรับแค่เฉพาะสถานีรถไฟฟ้าแต่ก็น่าก็ยังมีเวลาในการรอเหมือนกันแม้แต่ทุกวันนี้การใช้รถไฟในประเทศไทยที่เรียกกันว่ารถใต้ดินก็ดีเนี่ยนะครับหรือว่ารถไฟฟ้าบนดินก็ดีเนี่ยนะครับ ระยะทิ้งห่างแม้ว่าจะพ้นช่วง rush hour ไปแล้วก็ยังต้องรอนาน โดยเฉพาะสายรอบนอกที่เป็นสีใหม่ๆที่เกิดขึ้น ต้องรอนี่ไม่ต่ำกว่า 6 เฉลี่ย 6 นาทีขึ้นไปต่อ1ขบวนที่จะมานะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับครับว่าบริการของรถสาธารณะในประเทศไทยก็ยังคงเป็นประเด็นกันอยู่นะฮะในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับรายงานฉบับนี้บอกไปเลยนะครับว่าคือระบบขนส่งมวลชนในไทยเนี่ยนะครับจำกัดไม่ครอบคลุม ถ้าวัดประสิทธิผลกับประสิทธิภาพถือว่ายังไม่เต็มที่นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าการเดินทางของคนส่วนใหญ่เนี่ยต้องมีมากกว่า 1-2 ต่อขึ้นไปกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ลองดูนะฮะหลายคนบอกว่าจากบ้านก็จะถึงออฟฟิศอย่างน้อยต้องมี 2 ต่อขึ้น นะบางจุดบางแห่งบางทั่วโลกต่อเดียวถึงเลยนะฮะอันนี้ก็ต้องว่ากันต้องดูกันอีกทีนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือว่า ประเทศไทยเนี่ยมีการซื้อแล้วก็จดทะเบียนมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับกว่า 22 ล้านคัน เพิ่มขึ้นจากปี 65 450,000 คัน อีกปัจจัยหนึ่งที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมฮะ อย่างว่าแหละครับเบี้ยน้อยหอยน้อยนะฮะเศรษฐกิจไม่ดีซื้อรถเครื่องมันดีที่สุดนะครับแล้วก็ประหยัดด้วยนะฮะในขณะเดียวกันก็มี segment สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นระดับหรูหรา อย่างเช่นบิ๊กไบค์อะไรก็แล้วแต่ อันนั้นก็ต้องว่ากันสำหรับเศรษฐีก็มีไว้สำหรับขับช่วงสุดสัปดาห์นะครับแต่คนส่วนใหญ่ก็จะเลือกการเดินทางที่สะดวกเร็ว นะปลอดภัยหรือเปล่า อันนี้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่แล้วก็ดวงด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วด้วยครับสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ เพราะว่าในเมื่อมันเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆ เพราะฉะนั้นแต่ละค่ายก็ตัดสินใจที่จะลงการผลิตนะครับในเรื่องของมอเตอร์ไซค์เนี่ยให้มากยิ่งขึ้น แต่เชื่อไหมครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีมอเตอร์ไซค์มากที่สุดอันดับหนึ่งของโลก มากที่สุดของอาเซียนเนี่ยนะครับ แต่ในที่สุดก็เป็นประเทศที่มีการเสียชีวิตจากการใช้มอเตอร์ไซค์บนท้องถนนเนี่ยนะครับไม่ได้น้อยเลยนะฮะดูสิครับว่าเกิดอะไรกันขึ้น ปรากฏว่านะครับ อุบัติเหตุจราจรเนี่ยปีหนึ่งนะฮะสำหรับประเทศไทย 22,491 คน นะฮะใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่าปีละ 1,000 ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับโดยเป็นเหตุอุบัติเหตุจากการใช้มอเตอร์ไซค์ไม่ต่ำกว่าปีละ 16,000 คน จากมอเตอร์ไซค์ครับนะ คือจำนวนอุบัติเหตุเนี่ยนะฮะ ที่เสียชีวิตในประเทศไทยปีหนึ่งเนี่ยนะเฉลี่ย 22,491 คน เป็นเพราะเสียชีวิตจากมอเตอร์ไซค์ 16,000 คน แค่นี้ก็เกินแล้วเกิน 50% แล้วนะฮะและที่น่าตกใจว่าที่เสียชีวิต 16,000 คนจากมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะในไทยเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่อยู่ในช่วง 5 ขวบถึง 29 ปี นี่เป็นรายงานจาก Global Status Report on Road Safety ในปี 2018 นะครับ คนเสียชีวิตเนี่ยเป็นเด็ก baby เลยครับ เป็น Gen Z ด้วย นะฮะและในขณะเดียวกันสิ่งที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นเนี่ยรายงานเขาบอกเลยนะครับว่ามีเด็กไทยที่อายุต่ำกว่า 15 ปี นี่คือ Gen Alpha เลยนะฮะต่ำกว่า 15 ปีเสียชีวิตบนท้องถนนในปี 1,300 คน นะฮะ 80% หรือกว่า 1,000 คนเสียชีวิตเพราะว่าใช้มอเตอร์ไซค์ นะครับมีทั้งขับเองด้วย ซ้อนเองด้วยนะฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้สำหรับประเทศไทยก็มันก็แปลกเหมือนกันนะฮะคือจริงบ้านเรามีกฎหมายการจราจรทางบกเมื่อปี 2022โทษนะ 2522 เนี่ยนะครับห้ามไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีขับมอเตอร์ไซค์ 15 ถึง 17 ปีขับได้แต่ขับเครื่องยนต์ไม่เกิน114 110 ซีซีนี่มีกฎหมายมา 40 ปีแล้วนะครับหลายท่านอาจจะไม่รู้นะฮะ เด็กต่ำกว่า 15 ปีเนี่ยนะครับห้ามขับมอเตอร์ไซค์ 15 ปีขึ้นไปถึง 17 ขับได้แต่เครื่องยนต์ต้องไม่เกิน 110 ซีซีมีมา 40 ปีนะครับแต่ปรากฏว่านี่แหละครับ ข้อมูลจากทางด้านของศูนย์วิจัยเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยและป้องกันการบาดเจ็บในเด็กคณะแพทยศาสตร์ของโรงพยาบาลรามาธิบดีพบตัวเลขสะพรึงกลัวเลย เด็กไทยอายุต่ำกว่า 15 ปีขี่มอเตอร์ไซค์ถึง 58% ครับ ตกลงกฎหมายอ่อนแอหรือว่าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายก็ไม่รู้นะฮะโดยเริ่มหัดขับอายุน้อยสุด7 ขวบก็หัดขับมอเตอร์ไซค์แล้วครับท่านผู้ชมคิดดูสิครับ7 ขวบก็หัดขับมอเตอร์ไซค์แล้วนะฮะ คือประมาณว่าป.1 ก็ให้ลองหัดขับเลยเนี่ยนะฮะทีนี้คนที่สอนให้เด็กขับก็คือพ่อกับแม่นั่นเองนะฮะเห็นไหมฮะนี่แหละครับคือกลายเป็นเรื่องที่น่ากลัวแล้ววันนี้ทำไมต้องเอาเรื่องนี้เข้ามาคุยเพราะมันเหลือเชื่อจริงๆนะครับเลยถามท่านผู้ชมว่าตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่น่ากังวลไปสำหรับอุบัติเหตุต่างๆแม้ว่าตลาดรถมอเตอร์ไซค์บ้านเราจะเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็ใหญ่ที่สุดในเอเชียแล้วก็ใหญ่ที่สุดในอาเซียนก็ตามแต่ยอดการเสียชีวิตแล้วก็ดูจากสาเหตุนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนกันไว้หน่อยแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนเนี้ยเรากำลังจะมีการหยุดเที่ยวกันใช่ไหมฮะ ในช่วงเนี่ยสงกรานต์โทษนะในช่วงปีใหม่ไปถึงสงกรานต์ซึ่งอุบัติเหตุจากเรื่องการเสียชีวิตมอเตอร์ไซค์ก็เยอะจริงๆในอันดับต้นๆโดยฉะนั้นก็ฝากกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องนี้นะฮะ